คนนี้ก็สวย คนนั้นก็สวย มีแต่สาวๆสวยๆเต็มไปหมด เพื่อนๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไม zenitsu ถึงตกหลุมรักผู้หญิงง่ายดายขนาดนี้ เจอสาวๆทีไรเป็นต้องตกหลุมรักไปหมด จะใจง่ายอะไรขนาดนั้น สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคน แน่นอนว่าถ้าจะพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่หลงรักสาวไปทั่วในเรื่องดาบพิฆาตอสูร เพื่อนๆก็คงจะเห็นพ้องต้องกันว่า คือ zenitsu ซึ่ง zenitsu เคยตกหลุมรักใครไปบ้างนั้น ก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะ ในคลิปสเปคและเหล่าสาวๆที่ zenitsu เคยตกหลุมรัก จะเห็นได้เลยว่าส่วนมากล้วนจะเป็นรักแรกพบทั้งนั้น เจอปุ๊บชอบปั๊บ อย่างน้องเนซึโกะจะหัวเหลือง zenitsu ก็ตกหลุมรักตั้งแต่เห็นออกมาจากกล่องครั้งแรก หรือไซยุริเจอกันในป่าครั้งแรกก็ตกหลุมรักเข้าทันที เจอผู้หญิงทีไรเป็นต้องดีดาตลอดเลยนะ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไม zenitsu ถึงตกหลุมรักผู้หญิงง่ายนั้น นั่นก็ได้มีเปิดเผยอยู่ในนิยายเล่มแรก ซึ่งในนิยายก็ได้ให้เหตุผลว่า คงเป็นเพราะ zenitsu ใช้ชีวิตโดยไม่มีพ่อแม่ ไม่รู้จักความอบอุ่นในครอบครัว จึงเป็นผลทำให้เขาหลงใหลในสิ่งที่เรียกว่าความรัก และการแต่งงานมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว ซึ่งนั่นจึงทำให้ zenitsu ตกหลุมรักคนได้ง่ายดาย โอเค ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้เหตุผลกันแล้วนะ ถ้างั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปไหนฟะเนี่ย ก็อย่างที่ว่าแหละว่า zenitsu ไม่ได้โตมากับพ่อแม่ เป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่น เลยทำให้เขาโหยหาสิ่งที่เรียกว่าความรักและการแต่งงานมากกว่าคนอื่นๆ แต่เอาจริงที่ zenitsu เป็นคนแบบนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวด้วยนี่แหละ รวมกับไม่มีพ่อแม่คอยเลี้ยงดู ก็เลยกลายเป็นคนคลั่งรักอย่างที่เราเห็น รักแบบหน้ามืดตามัว แล้วยิ่งไม่มีครอบครัวคอยชี้แนะด้วยนะ ถ้าเจอคนดีก็ดีไป แต่ถ้าเจอคนไม่ดี ก็สภาพอย่างที่เราเห็นในตอนต้นเรื่อง โดนผู้หญิงหลอกใช้งานบ้าง หลอกเอาเงินไปบ้าง โดนเจ้าหนี้รุมกระทืบบ้าง ถ้าไม่ได้ปู่จิโกโร่ก็คง อวสาน zenitsu ตั้งแต่ต้นเรื่อง เพราะเวลาพี่แกรักใคร เจ้าตัวก็มักจะรักแบบหัวปักหัวปั๊มเลย เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ให้หมด ถึงขนาดยอมกู้เงินจนติดหนี้เป็นแสนเลย แล้วก็จากที่เราเห็นในต้นเรื่อง ตอนที่เซนอิสึพบรักกับสาวสวยริมถนน และได้เข้าใจผิด คิดว่าเธอต้องชอบเราแน่ๆ บวกกับความกลัวตาย เซนอิสึก็เลยขอสาวคนนั้นแต่งงานทันที ดูท่าเอ็งจะอยากแต่งงานจริงๆนั่นแหละ คิดว่าเขาชอบไม่ทันไร ขอเขาแต่งงานทันที
頑張れ、我妻少年。
แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่า ถึงเซนอิสึจะดูชอบผู้หญิงไปทั่วก็จริง แต่จริงๆแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เซนอิสึเคยกลัวผู้หญิงเหมือนกัน เพราะด้วยความหูดีของพี่แก ทำให้บางครั้งไปได้ยินสิ่งที่ไม่น่าฟังเข้า อย่างเด็กสาวบางคนที่ต่อหน้าพูดชื่นชมด้วยเสียงอ่อนหวาน แต่พอลับหลังกลับหัวเราะเยาะ ดูถูกเซนอิสึว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจ นั่นก็เลยส่งผลให้ช่วงนั้นเซนอิสึกลายเป็นคนที่กลัวผู้หญิงไปเลย แต่ยังดีนะคะ ที่พื้นเพของเซนอิสึเป็นคนที่นิสัยร่าเริงอยู่แล้ว ทำให้ไม่นานก็หายดี แต่ถึงอย่างนั้นคำพูดที่นินทาลับหลังก็ยังคงเป็นแผลในใจของเซนอิสึ ไม่คิดมาก่อนเลยนะคะ ว่าคนที่ร่าเริงเวลาเจอผู้หญิงอย่างเซนอิสึจะมีมุมที่เศร้าๆกับเขาเหมือนกัน ถึงเซนอิสึจะดูมีเหตุผลในการตกหลุมรักก็เถอะ แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่จะไปมอสาวนะเฟ้ย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยค่ะ แล้วเจอกัน